สวัสดีค่ะ แม่บุญหลายฟืมทองค่ะมื้อนี้จะพาทุกท่านมาชมเด้อค่ะ การเริ่มต้นการค้นเครือของทางร้านแม่บุญหลายฟืมทองค่ะ จะพาทุกท่านมาชมอุปกรณ์ว่ามีอีหยังแน่ค่ะ กะมี อันแรกนี่เด้อค่ะ บนนี้ เอิ้นว่าไม้คานหาบค่ะ นี่จ้ะ นี่คือไม้คานหาบ นี่ก็คือไม้ นี่คือไม้แก้วหัว นี่ก็คือไม้แนบจ้ะนี่คือไม้แนบ ตรงนี้คือไม้แนบจ้ะ อันนี้ก็คือแผ่นฟืมที่จะใส่ค่ะ แผ่นฟืมที่จะใส่นี่จ้ะเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่แล้วก็มีด้ายสำหรับคนเครือค่ะนี่จ้ะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ก็คือ อุปกรณ์ในการที่จะค้นเครือเด้อค่ะ ก็มีแบบนี้จ้ะ จะเป็นลักษณะจังซี่จ้ะนี่ค่ะ ก็จะห่างแบบนี้ค่ะจะมีไม้แก้วหัว มีไม้แนบแล้วก็มีแผ่นฟืม แล้วก็มี ก็ได้ แล้วก็มีแนวแง่ค่ะ ไม้แง่ฟืมค่ะไม้แง่ไม้ค้นเครือค่ะ นี่ค่ะก็จะเป็นลักษณะนี้ล่ะจ้า นี่คือภาพของการเริ่มจากที่อยู่เสร็จแล้วนี่ก็ใส่ไม้สองไม้นี่แหละค่ะไม้นี่ก็สอดตรงนี้แล้วก็ค้ำคืนค่ะแล้วก็ไปสอดตรงนั้นแล้วก็ไปสอดข้างหน้าค่ะสอดข้างหน้ามาให้มันเป็นควยคัดกันแบบนี้เด้อค่ะนี่พร้อมที่สิเก็บขีดจ้ะนี่คือไม้เก็บขีดค่ะไม้หนึ่งไม้สองไม้สามไม้สี่เด้อจ้ะนี่ค่ะสำหรับไม้เก็บ